โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราอยู่เกม Mini World นะครับ นะ จริงๆแล้วแอบนัดน้องไว้นะครับว่า ข้าวเดี๋ยวตอนเย็นอัดคลิปกันนะ แล้วก็เน็ตมันไม่ดีนะครับ เน็ตมันหมุนอ่ะ ไม่รู้ว่าใครเป็นบ้างนะเน็ตช่วงเย็นๆไปถึงเนี่ยนะสองสามสี่ทุ่มอ่ะนะครับ แล้วแต่บางโอกาสอ่ะมันก็จะ ไงมันไม่ดีอ่ะมันแดงนะครับ เล่นอะไรก็ไม่ได้เลยเข้า YouTube ก็ยังไม่ได้ด้วยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวค่อยไปคุยกันมันเอาทีหลังแล้วกันนะไอ้ข้าวนะ นะครับ ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปโซน เขาเรียกอะไรโซน jungle นะครับโซนป่าดงดิบอะจริงๆคลิปนี้เนี่ยอัดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คืออัดและคลิปเสียนะที่ลงไปในชุมชนนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปใหม่แล้วกันนะอัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าออกมาจากบ้านเนี่ยฝนตกนะครับเอ้ยอืมฝนตก อยู่บริเวณบ้านเนี่ยหิมะตกนะครับ นี่ก็ประมาณสี่โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวรอเช้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปกันตัดไม้รอแล้วกันเนาะ โอ้ยนะเช้าแล้ว นะครับป่านู่นโซน jungle เห็นริบๆอยู่นู่นเลยนะครับ อยู่ข้างหน้าเรา ตรงนี้ก็เปลี่ยนโทรศัพท์มาแล้วนะครับ พวกเกม ไอเนี่ย My Server อะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถเล่นได้แล้วนะ เพราะว่าคงไม่ได้เปลี่ยนไปอีก นานเลยนะครับนะ เพราะว่านี่ก็เป็น มีสิบทีโปใช่ไหมนะครับ ราคาก็เอาการอยู่เหมือนกัน โอเค จุดพลุก่อน ปิ้ว ตูมสว่าง มันต้องอย่างนี้ ท้องฟ้าปลอดโปร่งปะ คือมันเป็นเสียงฝนไง เดี๋ยวกลัวรำคาญกันครับ นี่โซน jungle ช่วงนี้เนี่ยมันมีอีเวนต์ด้วยนะครับ อีเวนต์ที่ให้เรามาสำรวจโซน jungle นะครับ มีฆ่าพ่อมดนะครับ แล้วก็ มีล่าบอสงูขนนกใช่ไหมนะครับ เออ น่าจะประมาณนั้นนะนะ แล้วก็ได้กงได้เกาะนะครับ มาดูก่อนว่าอย่างแรกที่เราเจอเลยเนี่ยในเขตบริเวณ biome ใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นมอสนะครับ บอลมอสไม่รู้ว่าไปทำอะไรจริงๆนะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เป็นประเด็นสุดๆเลย อันนี้ อันนี้เลย นี่ ต้นกล้าพุ่มไม้นะครับ อันนี้นี่เป็นประเด็นมากๆเลย เพราะว่าเราเดินไปเหยียบแล้วมันเป็นหนามอ่ะนะทำให้เราโดน damage แล้วก็ลดเรื่อยๆ แถมเป็น slow ด้วยนะครับ แต่คิดว่าเอาไปใช้กับพวก monster ได้นะ อันนี้เนี่ยก็เป็นต้นไม้ใหม่นะครับนะตัดดูดิว่าได้เป็นไม้ป่าดงดิบนะครับผม แล้วก็ monster เยอะเชียว ฮัลโหล อืออืออือ ในโซนนี้ก็จะมีพวกพ่อมดด้วยนะครับ ที่อยู่เนาะ เออ ตรงนี้เป็นต้นกล้วยนะครับ นี่กล้วยไว้จ้างลิง เออ มันมีลิงด้วย นะ ไปเดี๋ยวเราทยอยกันไปดูเรื่อยๆนะครับ ดูว่าเราจะเจออะไรกันบ้าง ก็จะมีพวกไม้ปกติที่เป็นไม้นะครับ แต่ต้นสูงกว่าปกติด้วยนะ อาจจะเป็นเพราะเป็นโซนป่าดงดิบนะ มันก็เลยแบบต้นโตต้นสูงอะไรประมาณนี้ มันมีแท่นไอ้นี่ด้วยนะ แท่นเรียกบอสอะบอส บอสงูนะครับ น่าจะใช่นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงนี้เอาไปทำเป็นกับดักได้เลยนะ คือมันเนียนมากนะครับ แล้วก็ damage รุนแรงนะ อาหารที่พี่เตรียมไปจะไปลงเหมืองอะคลิปก่อนหน้านี้ อยู่นี่หมดเลยนะครับ แทบหมดเลย เพราะว่าพอเราเลือดลดใช่ไหม เราก็กินอาหาร เพราะว่าค่าความหิวมันจะลดไปด้วยนะครับ ถ้าเลือดลดอะไรเงี้ย แล้วก็กิน กินแล้วก็หมด กินแล้วก็หมดนะ เห็นน้องมันหาลิงด้วยนะครับ ลิงเนี่ยเราจับได้นะครับ มันจะช่วยถือของปะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ลิงเนี่ยถ้ามันถืออะไรอยู่เนี่ย เราไปตีมันเนี่ยเราก็จะได้มันมาด้วยนะครับ ได้ของที่ลิงถือด้วย มันมีโอกาส drop นะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด โอ้ย โอ้ย โดน เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ก็คือถ้าเราตีลิงแล้วมันไม่ตายเนี่ยนะ ลิงมันจะขโมยของของเรานะครับ นี่ต้นกล้วยเห็นปะ เห็นกล้วยไหมอ่ะ ต้นกล้วยเนี่ยสามารถเอาไปปลูกได้นะครับ กล้วยเนี่ยไว้จ้างลิง ไปค่อยๆทยอยไป เดินหาไปนะครับ แล้วก็มีต้น อ่า ไม่ใช่ต้น มีผลไม้อันใหม่มาด้วยเนี่ย ผลไม้ลูกทองทองเนี่ยนะครับ เดี๋ยว อ่า ปีนให้ดูแล้วกัน อืม ไหนวะ นี่ อันนี้เนี่ยผลไม้อาร์มเบอร์นะครับ กินแล้วทำให้กระโดดสูงขึ้นสี่เมตรนะ เออ ก็ลองกระโดดให้น้องดูแล้วนะ ให้พวกไอ้ข้าวดูมันบอกว่า เฮ้ยพี่มันก็สูงอยู่นะ ก็สูงอยู่นะนะครับ ใช้คำว่าสูงอยู่แต่ว่า เฮ้ย เสือดาว เราเจอเฮ้ย เฮ้ย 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 เสือดาว ตาย ได้หนังเสือ แล้วก็จะบอกว่าหนังเสือดาวเนี่ยเราไปทำที่นอนได้นะครับ ที่นอนเสือดาว เก็บกล้วยก่อนเผื่อเราเจอ เราเจอลิง เผื่อจะได้จ้าง ได้เอาไป โอ้โห ด้วยรถ โอ้ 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 เหยียบพุ่มหนาม มันมองไม่ค่อยเห็นเลยนะประเด็น กินก่อน ให้เลือดเต็ม มีแตงโมนะครับ ในป่าเนี่ยก็มีแตงโมด้วย เนี่ยเห็นป่ะ ความเนียนของมันเหมือนมอสเลย พื้นก็เขียว เอ้า ตกไปไหน ตกไปนู่น อันนี้อะไร ลิง ฮัลโหลลิง ถือดอกทานตะวัน เฮ้ย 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 ลิง ลิง เราขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจ โอ้โห เกือบโดนมันตีนะ ไม่ได้ตั้งใจนะครับตะเกียก็เลื่อยจะเอากล้วยไง พี่ท่านนั้นตกลงมาซะงั้น โอเค มาดูว่าเราจะเจอพ่อมดไหมนะ แล้วก็แท่นบูชาที่เอาไว้เรียกบอสอะมันจะมีรูปปั้นด้วยป้าอะไร นี่แหละนะ ไม่ มันจะมีแท่นที่มันใช้ได้กับใช้ไม่ได้นะครับ แท่นไหนใช้ เอ้ยลิง ลิงถืออะไรครับอันเนี้ย ถืออะไรอยู่ในมือลิง อะไรไม่รู้ลิง อะไรอ่ะ ไม่ดรอปเหรอ ลิงก็ถืออะไรไม่รู้นะตะเกียตรงนี้เห็นลิงมีลิงกระโดดอยู่ เออ เป็นไร โดนขังเหรอ ใช่ไหม อันนี้ปล่อยเขาไปตะกี้ไม่เห็นในมือเขาถืออะไรเลยนะ ก็เป็นโซนที่กว้างนะ แต่ล่าเสือนี่แหละนะครับ มันหายากกว่านะกว่าจะเจอ นี่มารอบที่สองนะครับ เพิ่งจะเจอเสือ แล้วพ่อมดเนี่ยมันบินได้นะ มันจะลอยอยู่ข้างบนนะครับ แล้วพอเราฆ่ามันเนี่ย เราจะได้กระดูกนะ เอาไว้จ้างคนป่านั่นแหละนะครับ โอ้ย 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 ขึ้นมาทำไมนอพ่อ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปให้สองวันบ้าคือ เฮ้ย เราเจอนกกระจอกเทศ เย็ดเค ตรงนี้มีนกกระจอกเทศ ทะเลทรายล่ะ แล้วทำไมมีหอก หอกสองอันเอาไว้ทำอะไร เราค่อยมาจับมันนะครับ เราค่อยมาจับมัน สวัสดีนกกระจอกเทศ นายกินแตงโมปะ เราไม่ได้แตงโมมาเลยอ่ะ ต่อไปเราไปหาเสือดาวสักตัวนะครับ แล้วก็เป็นพ่อมดใช่ไหมไปหาเสือดาวแล้วก็พ่อมดนะครับ มันเยอะนะ ระวังนิดนึงก็ดีนะครับ ไม่รู้จะเจอไวหรือเปล่านะ เออ แล้วในนี้ก็มีถั่วสีน้ำตาล ที่ เนี่ยเห็นไหมใช้ไม้ฉำฉาแดงนะครับ ในการเพาะปลูกนะ ยังไง มันก็เป็นอาหารกันตายได้นะ เพราะปลูกง่าย สามารถมาหามาล่าได้ อ่ะ เดี๋ยวเก็บ ผลไม้ไปด้วยแล้วกันนะ เผื่อได้ใช้ ไม่รู้หรอกว่าจะใช้ไปทำอะไรนะครับ เพราะว่ามันไวเหลือเกินอ่ะ ยี่สิบวิ แป๊บเดียวหมด เราไม่เจอเสือเลยเหรอ ตรงนี้มีเหล็ก แต่ว่าเราไม่มีที่ขุดเหล็ก เราสามารถคราฟได้ จัดไปครับเสียงรถ ไม่รู้ได้ยินกันไหม เอ๊ะ รอบที่แล้วอ่ะ พวกไอ้ข้าวกับไอ้ฟอร์ดมันพาพี่ไปดูแท่นบูชานะ แต่พี่ก็หลงทางไปแล้วนะครับ แต่โซนมันใหญ่จริงๆนะ อันนั้นอะไรอ่ะ สีแดงๆ ดอกแก้วมังกรหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ไม่ค่อยอยากไปยุ่งกับหมาหรอกนะ กล้วยเยอะจังเลย พี่ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ต้นกล้วยเนี่ยเราจะเอาไปทำประโยชน์อะไรนะครับ รวมเป็นบล็อกก็รวมไม่ได้ เอาไปให้อะไร เอาไปจ้างลิงอะไรเงี้ยเหรอ เริ่มมืดแล้วครับ มืดแล้วจริงนะเนี่ย โอ้โหย โอ้โหย เลือดลด สวัสดีลิง ลิงถืออะไรมา ลิงถืออะไรอยู่ในมือเปล่าวะ ลองเอากล้วยจ้างลิงดูไหม ต้องจับปะ เออ เอากล้วยให้มันกิน จับได้ยัง เป็นของเราแล้วใช่ไหม โอเคปะ ไปกันเถอะ ตามมาเร็ว ฮัลโหล ลิง ต้องการกล้วย ไม่พอใจเหรอ กินเยอะเกินไปนะเนี่ย ยังไงลิง ลิง เฮ้ย เยอะเกินไปแล้ว มันมืดแล้วเนี่ย มาเร็วๆ เดี๋ยว monster มา ให้ไปแล้วกล้วย โอเค ปะ อ๋อ ตาตามมานะ ตามมาได้ปะเนี่ย ตามมาแล้วกัน ตามมาไม่มาไม่รู้นะ อันนี้อะไรอ่ะ ถั่วสีน้ำตาล เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น สงครามอะไรปะเนี่ย แล้วก็มีไอเนี่ยนะครับ เอาไว้อัญเชิญบอสงูนะ เราต้องหาต้นกล้วยนะ โห ถั่วสีน้ำตาลเยอะจริง มีหนังสัตว์ด้วย มันฝรั่ง โอ้โห ถั่วสีน้ำตาลเต็มเลย นี่ไงล่ะกล้วย เดี๋ยวเราเลื่อยให้ เดี๋ยวเราเก็บกล้วยไว้จ้างนายนะลิง มันมืดไหม ถ้ามันมืดเดี๋ยวพี่ทำไอ้นี่ให้เลยดีกว่า เจอสักทีพุกกลางวันกลางคืน ผิดอันนะเนี่ย โถเอ้ย เปลือง เปลืองของไหม ไปเลยเพื่อคุณดู เรียบร้อย เอามานี่ หยิบผลไปด้วย เรียบร้อย บูชา นี่ลิง จะกินแต่กล้วยหรือไงเรา นู่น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 เจอพ่อมดแล้ว เจอพ่อมดแล้ว เจอพ่อมดแล้ว เจอแล้วครับ เจอแล้ว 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 มันไหม้ไฟ มันไหม้ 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 มันโดนแดด มันโดนแดดแล้วมันไอ้นี่ปะ ใช่เลย มันออกมาแค่ตอนกลางคืนหรือเปล่า มันโดนแดดแล้วมันหายไปนะครับ โถ่เอ้ย น่าเสียดาย มันโดนแดดไม่ได้นั่นเอง ถึงว่าไม่เจอเลยตอนกลางวัน เอากล้วยก่อน กล้วย ดิดอีตะกล้วย ลิงเนี่ยมันช่วยถือของนะครับ เราก็สามารถจ้างมันมาได้นะ นี่นี่นี่ อันนี้เลยฮะ แท่นบูชา นี่เลย แต่เห็นน้องบอกว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้ามันสามารถเรียกบอสได้เนี่ย มันจะมีรูปปั้นน่ะตั้งอยู่ข้างบนนะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่ได้ลองเรียกหรือลองอัญเชิญบอสงูมานะ ก็ว่าจะรอทำเป็น อี พี ไปนะครับ ยังไงก็ตามดูแล้วกันเนาะ นะโซนใหม่เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของโซนใหม่นะ อืมไม่น่าจะมีอะไรเกินนี้แล้วมั้งนะครับ ก็มีเสือใช่ไหมมีมอนใหม่นะครับ เป็น อ่าพ่อมดนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ใหม่นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ที่เหลือเรากลับบ้านกัน มีต้นไม้ใหม่สองอย่างใช่ไหม หมดแล้วแล้วก็มีสัตว์ใหม่แล้วก็มีลิงนะครับ ฮัลโหลลิงถืออะไรอ่ะมีอะไรถือปะไม่มีอะไรถือเราจะไม่ตีนายนะ มาดูหาว่าลิงตัวนี้ถืออะไรปะ ฮัลโหลลิงถืออะไร อะไรอะลิงเหล็กเหรอ ย่าได้เหล็กโอ้โหเหล็กอันเดียวเองอะลิงโถเอ้ย คุ้มค่าตีไหมนี่ โอเคแล้วกันนะครับคลิปนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อเอ้ย เดี๋ยว ถืออะไรลิง คาถา ลิงถือคาถาเหรอ มีคาถาปะเฮ้ยคาถาตกอยู่นี่ คาถาไม้ธรรมดา เฮ้ยชอบอันนั้นล่ะ ไอ้ที่ร่วงไปนู่นน่ะไปไหนแล้ววะ ไม่นะคาถาร่วงไปไหน ลิงเห็นคาถาป้ามร่วงไปไหนเนี่ย มันมีอาวุธใหม่มาด้วยนั่นแหละนะครับเออ โธ่อันนั้นเป็นคาถาธรรมดาหรือเปล่าหรือเป็นคาถาที่ดีกว่าก็ไม่รู้ ลิงนายเห็นคาถาปะ อ่ะลองใช้คาถาดูโอนี่ไง คาถาไม้เท้าธรรมดา โอเคเรามาดูไม้เท้ากันครับ มันเหมือนจะตีได้นะตีตีแล้วก็มี ชาร์จยิง ปิ้วประมาณนี้ มีคูลดาวด้วยนะครับ ประมาณนี้เลยมีคาถา แช่แข็งเลยได้ไหมปิ้วอะไรไม่ได้ น่าจะเอาไว้ยิงใส่มอน damage ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับมาดู นี่ ประมาณนี้นะครับผมโอเคแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็พามาดูโซนใหม่เนาะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะทำอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวตามมาดูกันแล้วกันนะครับผมเพราะไงเราจะต้องไปตบบอสงูเพื่อเอากรอบอยู่แล้วนะ มีอะไรให้ทำอีกเยอะเลย โอเคแล้วกันครับยังไง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย